ก็ม็อบกลุ่มนี้ฮะ
ทีนี้ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะ เขาเขาก็อ่านเขาอ่านการเมืองถูกหรือเปล่า
คือก่อนหน้านี้นะฮะอ่าอ่า ครับครับ
สมมุติว่า
คือถ้าเราวิเคราะห์กันมาตั้งแต่เบรกหนึ่งมาเบรกสองเนี่ยนะฮะก็จะเห็นว่าใครอยู่ฝ่ายไหน
คลิปอันนี้ อ่า คลิปเนี้ยเขาต่อต้านคุณยุทธศักดิ์แต่ยุทธศักดิ์เป็นใครเขาเท่ากับต่อต้านคนที่อยู่เบื้องหลังคุณยุทธศักดิ์ก็แสดงว่าโอ้
ครับ ฮะ ครับ ชกผิดตัว
ให้ ชกผิด
ขึ้นผิดมุม
ชกผิดมุม
นักมวยขึ้นผิดมุมนะฮะ
คือคือคือผมอาจจะเป็นอย่างนี้คือผมอาจจะมองอย่างนี้นะครับว่า
ครับ
คือกลุ่มนี้ เริ่มมาชุมนุมตั้งแต่เดือนพฤษภา
ฮะ
นะครับ
ฮะ
ก็คือกลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติภายใต้การนำของคุณชัยวัฒน์นี่แหละแล้วกลุ่มนี้มีเป้าหมายอย่างเดียวคือโค่นรัฐบาลชุดนี้นะครับจะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วก็พร้อมกับเรียกร้องให้ทหารออกมายึดอำนาจนะครับแต่ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านพูดดีมากเมื่อวานซืนเมื่อวานหรือวันซืนเนี่ยนะครับท่านพูดเรื่องเรื่องเนี้ยเรื่องปฏิวัติเนี่ย
ครับครับ ครับ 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 ฮะ
ท่านพูดได้ดีผมขออนุญาตต้องอ่านนิดหนึ่งท่านบอกว่าเนี่ยเมื่อถามผู้
ฮะ
เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมเรียกร้องให้ออกมาปฏิวัติ หลังจากมีคลิปเสียงพลเอกประยุทธ์บอกว่าประเทศไทยประกอบด้วย ส่วนงานหลายส่วนเมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาหลายส่วนต้องช่วยกันแก้ปัญหาอย่านำทหารมาแก้ปัญหาทุกเรื่อง
ฮะ
เรามีประสบการณ์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีการปฏิวัติไม่รู้กี่ครั้ง
ฮะ
แต่จะเกิดขึ้นอีกไม่รู้ตนไม่รู้แต่ต้องทบทวนว่าทุกประเทศแก้ปัญหาโดยใช้องค์กรภายในประเทศแก้ปัญหานะครับไม่มีประเทศไหนบอกให้นำทหารออกมาแก้ไขปัญหา
ครับ ครับ
นะครับไม่ใช่ว่ากองทัพปัดความรับผิดชอบแต่อยากให้ทุกส่วนช่วยกันสร้างให้องค์กรต่างๆส่วนราชการมีความเข้มแข็งให้เข้าใจวันนี้ต้องสร้างพลเรือนตำรวจทหารองค์กรและและศาลด้วยนะ
อืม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 
ท่านบอกและศาลด้วยนะ ให้เข้มแข็งมีสติมีเหตุผลพอประมาณมีภูมิคุ้มกันที่ดีนั่นก็คือว่า กองทัพเขาไม่เล่นด้วยกับพวกม็อบสนามหลวงพวกม็อบ
ดูดูเป็นทหารประชาธิปไตยมาก
ก็ก็ใช่ผม
แต่ขณะที่ม็อบม็อบตรงนี้เราก็ก็ทราบดีนะฮะเราก็เรามองจริงม็อบตรงนี้ถ้าเราถ้าท่านผู้ชมทางบ้านดูและติดตามการเมืองมาตลอดเนี่ยเราก็จะเข้าใจม็อบอันเนี้ย สนับสนุนฝ่ายไหน
นะ
ซึ่งจริงๆแล้วฝ่ายนั้นเนี่ยเราก็คงก็เป็นเจ้านายสายเดียวกับคนที่โดนโจมตีเพราะคลิปอันเนี้ย นะครับแล้วในขณะเดียวกันตัวเองก็ไปสนับสนุนคุณประยุทธ์คุณประยุทธ์ก็บอกว่าประยุทธ์อยู่ฝ่ายไหน ไม่ใช่อยู่ฝ่ายคุณ
มันชกผิดมุมไง
ฮะ ทีนี้พอหลังจากม็อบที่ว่าไปสนับสนุนคุณประยุทธ์ปั๊บเนี่ยแล้วมาโจมตีคุณยุทธศักดิ์ปั๊บเนี่ยฮะก็มีม็อบหน้ากลาโหมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการประกาศโดยคุณชัยวัฒน์ สินสุวงศ์แล้วบอกว่านายทุนยุติให้การสนับสนุน ทีนี้พูดอย่างนี้ผมมองว่านายทุนก็คงจะเชื่อมโยงกับคลิปนั่นแหละครับ
ไม่แน่นะนายทุนไม่รู้จะเป็นนายทุนกลุ่มเดียวที่คุณเฉลิมเคยออกมาพูดหรือเปล่า
คือคือเรามองพ่อค้าใหญ่ๆนะการข่าวเขาก็ไม่เลวหรอก
ฮะ ครับ
เขาก็รู้ว่าวันนี้
อืม
ทางผบ.เหล่าทัพ กับทางรัฐบาลเป็นยังไง
ครับ
ฐานะรัฐบาลเป็นยังไงอย่างที่ผมเล่าอ่าอย่างที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะ
มั่นคงไหม นะฮะ
คุณนายกยิ่งลักษณ์นำคณะรัฐมนตรีเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณ
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวเรียกท่านนายก
เราเคยวิเคราะห์ประเด็นนี้ไปแล้วนะฮะ
อ่าอ่า อันนี้ก็เห็นแล้วว่าเออเป็นยังไงออกมาท่านนายกก็ยิ้มแป้นเลย
ครับ ครับผม ครับ
อะไรทั้งอย่างทุกอย่างเนี่ยก็ดูฐานะรัฐบาลมั่นคงมาก
มั่นคงฮะ
อยู่กับกองทัพก็อยู่ได้เย็นอยู่เย็นเป็นสุขละนะไม่มีปัญหาอะไร
ครับ ครับ ครับ
ปัญหาคือว่า เออถ้าเป็นพ่อค้าถ้าคุณเป็นพ่อค้าใหญ่
ครับ
คุณจะแทง
แทงแทงจะแทงหวยผิดหรือแทงหวยถูกนะฮะ
นั่นน่ะสิอันนี้แหละครับ
นะฮะ
มันถึงเกิดว่าไอ้นายทุนก็ถอนนะ
ครับ ครับ เหลืออีกสามนาทีนะฮะประเด็นอีกเรื่องหนึ่งที่ที่น่าต้องคุยนิดนึงฮะมันแต่เป็นประเด็นสั้นๆเพราะว่าเราเคยพูดคุยกันเรื่องสถานการณ์ทางภาคใต้นะฮะว่าในช่วงรอมฎอนเนี่ยก็จะ บี อาร์ เอ็น ก็จะงดยิงนะฮะหยุดยิงแต่ปรากฏวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเนี่ยก็มี ก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาครับ นะฮะพี่ศรีมองประเด็นนี้ยังไงฮะแสดงว่าเจรจาล้มเหลวเลยฮะยังไงฮะ
คืออย่างนี้นะต้อง ไม่ใช่ฮะคือต้องเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คือได้มีการพูดคุยกันระหว่างทางฝ่ายไทยเรากับทาง บี อาร์ เอ็น
ฮะ
ว่าช่วงเดือนรอมฎอนซึ่งเริ่มวันที่สิบกรกฎาคมเนี่ย
ครับจะต้องหยุดยิง
ไปถึงวันที่สิบแปดสิงหาเนี่ยจะขอให้ บี อาร์ เอ็น ลดการใช้ความรุนแรงลงมา
ครับปรากฏสิบเอ็ดปุ๊บมีเรื่องเลย
ไม่ใช่แล้ววันที่สิบเนี่ยมีกำหนดว่าทาง บี อาร์ เอ็น ก็จะแถลง
ครับ
แต่อยู่ๆมาเลวันนั้นนะตอนห้าโมงเย็นก็มาแจ้งมาทางฝ่ายไทยว่า บี อาร์ เอ็น ขอเลื่อนไป
ฮะ
เราก็ยังไม่รู้อะไรแต่เท่าที่ทราบสามโมงเย็นวันนี้ บี อาร์ เอ็น ก็จะมีคำแถลงนะครับอันนี้
ก็ก็คือเราอัดอัดก่อนอีกนะฮะ
อ่ะอ่ะ
เพราะฉะนั้นสองทุ่มวันนี้
เราก็ไม่รู้นะคณะ
ท่านผู้ชมต้องไปตามสองเรื่องฮะด้านผบสูงสุดพูด
ทีนี้ทีนี้ปัญหาสำคัญมันอยู่ตรงประเด็นนี้
ฮะ
เอ่อตอนที่ท่านนายกปูเดินทางไปเยือนตุรกีท่านนายกปูก็ได้ไปคุยกับเลขาธิการ โอ ไอ ซี คือ
ครับ
เอ่อ กลุ่มประเทศมุสลิมเนี่ย
ครับ
ทางนั้นก็แสดงความ ชื่นชมสนับสนุนที่ให้เกิดการหยุดยิงในช่วงเดือนรอมฎอน
ครับ
ท่าทีของ โอ ไอ ซี เนี่ยมันเป็นท่าทีที่สำคัญมากเพราะพวก
ครับ
ที่ก่อเหตุกันเป็นมุสลิม
มันเกี่ยวเกี่ยวโยงกับมุสลิมทั่วโลกนะฮะครับ
เขาเขาเขาต้องฟังหาเขาต้องฟังพอฟังเนี่ยมันเป็นสัญญาณว่าจะเกิดความสงบสุขที่ภาคใต้ละ
ครับ
อันนี้เป็นเหตุการณ์สำคัญนะฮะ
ครับ เรามีเรามีกราฟนิดนึงฮะ เราจะได้เห็นนะอันนี้อันนี้แสดงให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นี่คือผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ไม่สงบในภาคใต้ตั้งแต่ปี สี่สิบเจ็ด ถึงปี ห้าหก จะเห็นว่าขณะนี้เนี่ยปี ห้าหก เนี่ย น้อยที่สุดนะฮะน้อยกว่าปีแรกที่เกิดขึ้นซะด้วยซ้ำนะฮะคือปีหกเก้า แล้วก็เอ้ยโทษนะมีทั้งหมด
หกสิบเก้าครั้ง
หกสิบเก้าครั้งไอ้ครั้งแรกนี่เจ็ดสิบห้าครั้งแรกสุดเลยนะที่เกิดขึ้นในปีสี่เจ็ดเนี่ยในปีแรกเนี่ยถือว่าเพิ่งเริ่มแต่ขณะนี้สถานการณ์ในปีในช่วงสุดท้ายคือปีห้าหกขณะนี้น้อยกว่าช่วงปีแรกที่เกิดขึ้นแล้วสถานการณ์พีคสุดคือในปีห้าสิบนะครับสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครั้งทีนี้พี่ศรีวิเคราะห์อย่างนี้ยังไงรัฐบาลมาถูกทางหรือไม่ฮะ
ก็ คือการแก้ปัญหานี่มันไม่สามารถแก้ปัญหาด้วยลูกปืนหรอก
ครับ
ไม่แก้ปัญหาด้วยสงครามไม่ได้มันต้องเจรจาทั้งนั้นอะสงครามโลกต้องว่าอะไรก็ตามแต่
ครับ
เรามาถูกทางแล้วเมื่อถูกทางแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีความอดทน
ครับ
และขณะเดียวกันท่าทีของ โอ ไอ ซี เนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ดีแล้วท่าทีอีกอันหนึ่งที่จะเกิดคือ
ครับ
อินโดนีเซียอาจจะเข้ามาช่วยอีกประเทศหนึ่งช่วยในการแก้ไขปัญหาอันนี้
ครับ ครับ
แต่เราก็ต้องมีความอดทนเพราะว่าพวกที่ก่อเหตุเนี่ยมันไม่ได้มีแค่
ครับ
บี อาร์เอ็น
ครับครับ
นะ มีใครมั่งรู้ไหม
ฮะเยอะแยะไปหมดหลายกลุ่มกลุ่มเล็กกลุ่มน้อย
กลุ่มเล็กมา
ไอ้ฝ่ายที่ต่อต้านรัฐบาลมันก็ทำ
ก็มีฮะ
อ่าฝ่ายที่ค้ายาเสพติดก็ทำเยอะแยะสมด
กลุ่ม ก็ทำ เพราะฉะนั้น ตอนนี้พี่ศรีกำลังมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดวันที่สิบเอ็ดเนี่ยไม่เกี่ยวกับกลุ่ม บี ไอ เอ็น
มัน
มันก็ไม่แน่นะ
มีโอกาส
มันก็ไม่
มีโอกาสเป็นว่า
จะเกี่ยวและไม่เกี่ยว
เพราะมันหลายกลุ่ม
ต้องดูท่าทีต่อไป
ใช่มันหลาย
คือช่วงบ่ายสามที่จะเกิดขึ้นวันนี้นะครับอ่ะ โอเคครับรายการก็ดำเนินมาถึง ช่วงสุดท้ายของรายการนะฮะมีเวลาอีกนิดนึงพี่ศรีอยากจะเสริมอะไรไหมครับสั้นๆพี่ศรีครับพี่บุญ
ก็เพราะว่าเรื่องเจรจาต้องดำเนินการต่อไปนะครับเพราะว่าเป็นวิธีวิธีทางเดียวที่ที่ที่น่าจะเป็นวิธีทางเดียวในการได้ยุติปัญหาแล้วก็ภาคประชาชนในพื้นที่ก็ให้การสนับสนุน
ครับ
นะครับ
แล้วสรุปให้อีกอันหนึ่งหนึ่งคลิปนั้นเป็นของจริง แล้วผมฟันธงคุณยุทธศักดิ์อยู่ไม่ได้
จบฮะ <laughs> ครับรายการนี่แหละประเทศไทยดำเนินดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายนะฮะพบกันใหม่ครับในสัปดาห์หน้าวันจันทร์นะเวลาสองทุ่มครึ่งทาง เอ็ม วี ห้า และวันศุกร์อย่างนี้ก็จะได้มาชม การวิเคราะห์สถานการณ์ที่เข้มข้นแบบนี้ทุกวันศุกร์นะฮะสองทุ่มครึ่ง เอ็ม วี ห้า ครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ำคืนเข้ายืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจในลมหนาวท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตามตัวเข้าทุกราตรีการเป็นทอทหารอดทนห้ากินกับปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทยกี่คนจะมาเข้าใจว่าเขาทำเพื่อใครถ้าไม่ได้ทำเพื่อคุณ ดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิ่งให้ตกลงมาติดบ่าได้สบายดาวเดือน